มันเคยมีคนหนึ่ง มันมีไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละ วันนั้นก็พามันไปพนมรุ้ง พามันไปพนมรุ้งมันก็ไปเล่าเขา มันบอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ย หน้าบันนั้นเนี่ยเขาเป็นคนแกะนะ
ระลึกชาติได้
ระลึกชาติได้หน้าบันนั้นนี่เขาคนแกะนะ ไอเราก็ไปดูอ้าวทำไมมึงคิดว่าอย่างนั้นวะ คือฉันเห็นว่าตัวฉันกำลังแกะในอดีตชาติ เมื่อประมาณพันปีฉันเห็นว่าตัวฉันกำลังแกะอันนี้อยู่ มันเป็นหินก้อนใหม่ๆที่ฉันกำลังแกะอยู่ เราก็เลยบอกคือมันจะมาในช่วงอารมณ์ชูบหนึ่ง เขาสามารถย้อนไปประมาณพันปี ในตำนานของหน้าบันเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็จะมี มันจะมีเรื่องราวของเขาร่างเรื่องเอาไว้
ความว่าเกี่ยวพระนารายณ์
อย่างพระนารายณ์อย่างพระอะไรนี่
เป็นครับ
แต่ว่าหน้าบันบางตัวนี่มันไม่ใช่พระนารายณ์ เขาก็สอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องตำนาน เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติ เช่นอย่างสมมติว่ามันก็จะมีรูปภาพอันหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็ทำมืออย่างเงี้ยมันก็มีไอ้ลูกศิษย์คนหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ย มันแย่งมันกำลังฉีกร่างครูบาอาจารย์นี่นะ แต่อันนี้เนี่ยถ้ามาแปลเป็นภาษาพราหมณ์เขาจะเขียนเอาไว้ว่า เขาจะสอดแทรกธรรมะเอาไว้ว่า ภาวนาไม่ถึง ความซึ้งใจไม่มี จะเลี้ยงกายทั้งที เดือดร้อนซากศพครูอาจารย์ คือเขาอุปมาให้ฟังว่า ปริศนาธรรมอันนี้แปลว่ายังไงอย่างผมมันคนสร้างทำไมผมจะแปลไม่ออก ผมก็แปลแบบว่า ภาวนาไม่ถึง ลูกศิษย์ลูกหาน่ะมันภาวนาไม่ถึง ความซึ้งใจ ในปฏิปทาเนี่ยมันไม่มี จะเลี้ยงกายทั้งทีต้องแย่งซากศพครูอาจารย์
คือแสวงหา
ไม่ คือ
คือสุข
มันเหมือนกับว่าถ้าไม่ยึดเอาครูบาอาจารย์นี่จนตายนะ จะต้องเอากระดูกบ้างเอาอัฐบริขารไปบ้างไม่งั้นแล้วครูบาเดี๋ยวหนึ่งยังแย่งซากศพ อย่างครูบาอาจารย์บางองค์นี่เผาไม่ได้นะ เฮ้ยเผาไม่อย่าไปเผา ข้าจะเอาร่างกายของครูบาอาจารย์ไปไว้ตรงนี้เงินทองก็ไหลไปด้วย มันก็เลยเป็นการก่อคดี ในสังคมของสงฆ์ แต่ไอ้ร่างอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแปลปริศนาธรรมของคนที่กำลังแกะ ซึ่งมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรหรอก แต่ทีนี้มันก็มีอันหนึ่ง ไอ้เขาเรียกว่าฤาษีนั่งเศร้า นั่งเศร้าอย่างเงี้ย นั่งเศร้า ทีนี้อย่างผมนี่ไปเห็นไอ้ลูกศิษย์มันศรัทธาอย่างเงี้ยนี่ผมก็เลยพามันไปดูนคร พามันไปดูนะพนมรุ้งอ่ะ ผมพามันไปดูก็เรียกมันไปถามไอ้นี่มึงมาดูที่นี่ มาอดีตชาตินี่หลวงพ่อสั่งไอ้พวกคนงานมันแกะเอาไว้ ก่อนนั้นเคยเห็นท่านยิ่งใหญ่ พอแต่อยู่นานนานไปใจเราสิยิ่งใหญ่กว่า ก่อนนั้นเคยเห็นท่านนั้นยิ่งใหญ่ แต่พอนานนานไปใจเราสิยิ่งใหญ่กว่า นั่นอุปมาให้ฟังว่ามันเป็นแปลคำแปลปริศนาธรรมว่า มาแรกๆเนี่ยโอ้โหศรัทธาเกือบตาย จะยอมตายเพราะครูบาอาจารย์ก่อนนั้นเคยเห็นเรื่องของท่านนั้นยิ่งใหญ่ แต่พอแต่อยู่นานๆไปอาจารย์ ผมว่าผมจะลาแล้วเด้อไปเลี้ยงครอบครัวแล้ว ผมว่าผมจะลาออกไปทำงานแหละไปทำงานไปหาเงินหาทองเท่านั้นแหละ พอแต่อยู่นานๆไปจิตมันเสื่อมใจเราสิยิ่งใหญ่กว่า ภาระของเราสิยิ่งใหญ่กว่า ไอ้คำว่าฤาษีนั่งเศร้าอย่างนี้เนี่ยเขาอุปมามาเป็นบุคคลผู้กำลังบำเพ็ญ ถือศีลพจน์ แต่ทีนี้ ไอ้ที่ว่านั่งเศร้าแล้วก็กุมหัวใจนี่นะคือหมายความว่าครอบครัวลูกเมียโทรศัพท์มาบอกว่าจะได้เลิกซึกมาไร ตอนนี้ปัญหาครอบครัวมันยุ่งยากนะ อยากใจเธอเนี่ยไปช่วยหาเงินหาทองหน่อย ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็เลยถามว่าเฮ้ยพวกมึงนั่งเศร้าอะไรแล้ว ครอบครัวโทรศัพท์มาถามว่าผมจะได้โอกาสซึกมาไรครับหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อก็เลยพูดไปว่าก่อนนั้นเนี่ย มึงเคยเห็นศรัทธามึงเนี่ยยิ่งใหญ่ แต่พอแต่อยู่นานนานไปครอบครัวมึงยิ่งใหญ่กว่า มันก็เลยเป็นปริศนาธรรมที่เราเนี่ยอธิบายฟังว่าไอ้รูปหน้าบันอย่างนี้เนี่ย ก็บอกว่าข้าเนี่ยเป็นคนเขียนมันขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกไป ก็เลยอธิบายฟังว่าเรื่องเหล่านี้แปลอย่างนี้เรื่องอย่างนี้แปลอย่างนี้ ก่อนนั้นเคยเห็นท่านยิ่งใหญ่ โอ้โหยกยอปอปั้นเลยจะช่วยสร้างปราสาทเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง แต่พอแต่นานนานไปใจเราสิยิ่งใหญ่กว่า พากันหนีวัดเลย ไม่อยู่มาแล้วชีวิตนี้ไปดีกว่า ภาวนาไม่ถึงความสนใจไม่มี จะเลี้ยงกายทั้งทีต้องแย่งซากศพครูอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาทะเลาะกันก็เพราะว่าแย่งอาจารย์
เรื่องอาจารย์
ถ้าไม่แย่งอาจารย์ยึดอาจารย์นี่ ไม่มีค่าน้ำค่าไฟนะ เขาก็เลยอุปมาให้ฟัง อันนี้คือเราถอดแบบจากการเขียนจากหน้าบันนั่นแหละออกมาเพื่อแปลเป็นปริศนา อะไรในสูตรของอย่างผม
คือแฝงธรรมะไว้ในทุกมุม
ใช่
ของหินทุกก้อน
ใช่
ที่สลักลงไป
ใช่
แต่บางคนก็ดูเป็นเพียงแค่ความสวยงามบางคนก็ดูเพียงว่า
อ่า
ลายนี้ สลักสลวยบางคนก็ดู เป็นธรรมอย่างที่หลวงพ่อบอกต่างคนต่างมุมมองไม่เหมือนกัน
ใช่
คนก็ดูสถานที่โอฬารใหญ่โต คนก็ดูว่าอันนี้ รู้สึกว่า เหมือน เรามาอยู่เหมือนวิมานหนึ่ง ทุกคนแสวงหาไม่ว่ามาแสวงหาความสุข
แต่ในภาษาพราหมณ์นี่เขาเรียกว่าโคปุระ
โบราณ
อันนี้เขาเรียกว่าโคปุระ คำว่าโคปุระนี้เนี่ยถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็เรียกว่าค้นหาตัวตนปล่อยวาง ปล่อยวางเหตุที่เกิด ค้นหาตัวตน โคนี่ก็มาจากคำว่าค้นหาปล่อยวางเหตุที่เกิด ปล่อยวางละปล่อยวางเหตุที่เกิดโคปุระ ปลูกฝังคุณธรรมให้ยิ่งใหญ่ แล้วปล่อยวางพร้อมที่จะละเหตุที่เกิด ค้นหาตัวตนปลูกฝังคุณธรรมให้ยิ่งใหญ่และพร้อมที่จะปล่อย และปล่อยวางเหตุที่เกิด ละนี่มาจากคำว่าปล่อยวาง ปอนี่มาจากคำว่าปุนี่มาจากคำว่าปลูกฝังคุณธรรมที่มันเกิดมรรคผลอันยิ่งใหญ่ โคนี่มาจากว่าคำว่าค้นหา ถ้าเป็นภาษาพราหมณ์เขาจะเขียนอย่างนี้ อันนี้คือเขาก็ได้เขียนแบบโคปุระก็คือค้นหา อะไรต่างๆแล้วก็ตามนิสัยของเรานั่นแหละ แล้วก็ปลูกฝังคุณธรรมให้ยิ่งใหญ่ ปล่อยวางเหตุที่เกิด ถ้าปล่อยวางปั๊บถ้าเป็นภาษาพระก็ คือมรรคผลนิพพาน แต่ในศาสนาพราหมณ์นี่เขาก็เข้าไปสู่อัตมันไปเลย
ก็ไม่มีตัวตน
ใช่ แต่ทีนี้พระพุทธเจ้ากับ พระศิวะเนี่ยท่านบรรลุธรรมใกล้ๆเคียงกัน อย่างของพระพุทธเจ้านี่เวลาอย่างสมมติว่าอย่างเมื่อก่อนผมเนี่ย คืออยู่กับพระศิวะคือบำเพ็ญคือไม่ใช่บำเพ็ญก็ได้หรอก คือไปเห็นท่านน่ะ พอไปเห็นท่านขึ้นมานี่ท่านก็พูดขึ้นมาว่า แต่เขาไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองของพระศิวะ คืออย่างของพระพุทธองค์นี่ ท่านจะเรียกพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านนั่งสมาธิใช้ปัญญา พอใช้ปัญญากับพิจารณาปล่อยวางปั๊บที่นี่เป็นธรรมจักรธรรมจักรอันนี้เขาเรียกว่า ธรรมจักรก็คือ เขาเรียกว่าถอนโครงสร้างวัฏฏะสงสาร ภพภูมิต่างๆเนี่ยถอนมันให้สิ้น แต่ทีนี้ เขาบอกว่ามันถอนเพราะปัญญา มันไม่ใช่ถอนเพราะตบะแต่ถอนด้วยปัญญา แต่ทีนี้ของพระศิวะเนี่ยในโบราณคัมภีร์เขาก็วางเอาไว้อย่างนี้เช่นเดียวกัน พระศิวะท่านก็นั่งบำเพ็ญเนี่ย ท่านก็นั่งบำเพ็ญ พอบำเพ็ญขึ้นมาปั๊บทีนี้ไอ้คำว่างูพันกายนี่เนี่ย งูพันคอเนี่ย มันไม่ได้มีงูอะไรหรอก แต่มันเกิดจากคำว่า มันเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่างูพันคอนี่ก่อน คือมันมีแต่อารมณ์วุ่นวายอ่ะแต่อารมณ์นั้นมันเป็นอารมณ์ที่สงบ แต่ทีนี้ไอ้ที่ว่าไอ้อย่างเงี้ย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 ไอ้ที่ว่ากลมๆเนี่ย จริงจริงๆแล้วศิวลึงเนี่ยมันเกิดจากองค์ธรรม มันก็คือธรรมจักรเนี่ยอันเดียวกัน แต่ว่าท่านจะนั่งบำเพ็ญ นั่งบำเพ็ญปั๊บทีนี้ พอนั่งบำเพ็ญขึ้นมาเนี่ย พอนั่งบำเพ็ญขึ้นมา ภาวะที่มันโลกธาตุทั้งหมดนะมันมารวมตัวกันเป็นหนึ่ง พอมันมารวมตัวกันปั๊บมันก็เลยเกิดทำให้มีเขาเรียกว่า อัตมันเนี่ยเขาเรียกว่า ท่านสำเร็จธรรมเพราะว่าตบะ ไม่ได้สำเร็จด้วยปัญญา ก็เลยกลายมาเป็นว่าเป็นตัวแทนก็คือพระพุทธเจ้าก็ธรรมจักร แต่ของพระศิวะก็คือศิวลึง แต่ทีนี้คนเราไม่รู้ก็มาบอกว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าหัวกระดอของพระศิวะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ ท่านจะพ้นจากอันนี้ละ แต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องราวว่า ทำไมพระศิวะจึงมีเรื่องราวมากที่ว่าต้องรบกับคนนั่นคนนี้เข้าใจไหมล่ะ ทีนี้พระศิวะท่านบอกไว้ว่ามันเป็นพระสูตร ต้องไป อย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นพระสูตร พระสูตรยังไงมันก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีชาดกอ่ะ
ครับเรื่องเล่า
ชาตินั่นชาตินี่ชาตินี่ขึ้นมา นั่นแหละอันเดียวกัน ถ้าในสมัยโบราณก่อนพราหมณ์จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระสูตร เป็นชาดกชนิดหนึ่งของพระศิวะ เป็นชาดก แต่มันเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นเรื่องจริงของชาดก แต่ทีนี้ ถ้าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมในยุคปัจจุบันเนี่ย พระเวสสันดร สุวรรณสาม แล้วก็อะไรแหละที่ว่าทะเลาะกันนี่ไง
มหาชนก
มหาชนกอะไรต่างๆนั่นก็เป็นชาดก
แล้วก็
ก็เลยกลายมาเป็นว่ากว่าจะมาเป็นพระศิวะไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็มีเรื่องนั่นเรื่องนี้ขึ้นมาเลยแต่ว่าเขาจะแต่งเรื่องเป็นชาดก
เป็นปางเลยของพระศิวะ
เป็นปางหนึ่ง
เขาเรียกเป็นปาง
เป็นปางหนึ่งเป็นชาติหนึ่งของท่าน แต่ว่าในสมัยก่อนเขาจะบัญญัติเอาไว้เลยอย่างนี้ แต่พอแต่มาทุกวันนี้พราหมณ์นี่เขาไม่ได้มีญาณมากถึงขนาดนั้น เขาเรียกว่า ญาณของพราหมณ์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ญาณต้นสังกัด มันเป็นญาณที่ล่องลอยมาแล้ว อย่างกับพระเราก็คือกันเนี่ย พระเราทุกวันนี้ มันไม่ใช่อยู่ในเอกทัคคะเข้าใจไหมล่ะฉะนั้นความแม่นยำความแน่นอนต่างๆเนี่ย เวลาเล่าต่างๆมันจะไม่แน่นอนมันไม่เหมือนกับเอกทัคคะ อันเดียวกัน ก็เลยพราหมณ์ในสมัยก่อนนี่เขาจะเขียนบัญญัติเอาไว้เลยว่าต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าต้นพุทธกาล ต้นพุทธกาลนี่เขาจะบัญญัติเอาไว้เลยเป๊ะเลย อย่างก็ที่สามโพสีอะไรต่างๆพุทธศาสนาจะอยู่ได้เพราะสามโพสีอะไรอย่างนี้ เขาจะเขียนเป็นปริศนาธรรมเอาไว้ ก็เลยมาพอมายุคนี้ขึ้นมาก็เลยมาแปลแบบพิษๆแปลแบบคนไม่มีญาณแต่ในสมัยโบราณนี่แปลอย่างนี้ไม่ได้นะ แปลว่าเป็นของลับของพระศิวะนี่ไม่ได้
หลวงพ่อครับขอสว่าง
เพราะว่าเขาจะเขียนบัญญัติเอาไว้เลยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้